Let's go. มันจับคู่อ๋อแรกๆไงรอมันเคลียร์แบบ 5-6 ตาแรกก่อน หนึ่งตา ดีครับนะคืนนี้ยาวๆอีกไม่ครับวันนี้เดือนหน้าเลยครับนุ่น36ชั่วโมง48ชั่วโมงเดือนหน้าเลยครับ นอนมาประมาณ 2-3 ชั่วโมงครับ วันนี้แกโอ้โหสัตว์อ้าวไอ้เหี้ยกูมีตัวเปิด เรียบร้อยหาย3 <laughs> หาย3เลยตะกี้เดียว เอ้าไอ้เหี้ยลืมกดหมาไฟไอ้สัตว์ อ๋อโหไอ้เหี้ยกูกดพลาดวะ สวย โอ้โหจังหวะกวาดอาวุธไม่ทันแม่งเสียดายว่ะไอสัตว์ แพ้หนึ่งแพ้หนึ่ง พี่ทำคลิปสอนโอ้ไม่ว่างครับไม่สะดวกทำเลยครับคนทำคลิปสอนมีเยอะมากนะลองไปหาดูนะครับลองไปหาดูใน YouTube เต็มเลย เย็ดเคตัวตึงกูขึ้นมากูอยากเจอมึงว่ะเพื่อน เอาล่ะ ปรับใหม่ยังมันซีซั่นมันวันแรกอะยังไงมันสนุกอยู่แล้วเว้ยวันแรกมันจะเจอแบบ ตึงๆอยู่ละ เนี่ยโอ้โห มึงเอาไปก่อนเลย นี่ไงล่ะ โอเค
敵の一人を完全に脱落させたぞ。敵の一人を完全に脱落させたぞ。よし、敵の一人を完全に脱落。見事な勝利じゃ。
อ๋อฝั่งกูมีอีส้มสมหวังอยู่ เนี่ยมึงดูดิพลังกันแบบโคตร balance สัตว์อะ วันแรกมันเป็นอย่างนี้ตลอดเว้ย แต่วันหลังๆไม่รู้ทำไม ไม่เข้าใจเหมือนกัน ขอให้ซีซั่นนี้มันปรับเป็นอย่างนี้ตลอดแล้วกัน
敵
คุยโดนใบ
味方の一人が脱落してしもうたわい。よし、敵の一人を完全に脱落させたぞ。見事な勝利じゃ。
อ๋อเล่น1 ถึง 5มันสุ่มเจออยู่แล้วครับมันจะสุ่มเพื่อวัดแรงเรา นะฮะ
เอาแล้วดิบุรีรัมย์กับ47ครับผม
เย็ดเควัน top up ได้ข่าวบวก99นี่ว่า
อยู่แล้วแต่ไฟนี้ต้องเอาให้ได้ครับ
99แล้วไงมึงเจ
Option Grenade ปา
อปีศาจกูมึงเจอปีศาจก
เห็นแล้วครับ
ู
ปาสวนไป
เจอปีศาจกู สวยกูไม่ต้องทำอะไร ของจริงจัด เอ้าไม่ได้ดูเลือดตัวเอง หวยเอ้ย <laughs> ตายฟรีจริงช็อตนี้ตายฟรีจริง เดี๋ยว ไม่ให้เพื่อนกูจัดให้เพื่อนกูจัดให้ เพื่อนกูจัดให้แค่นั้นแหละ อยากเจอที่นี่ว่ะอ้าวเฮียกูขึ้นที่หนึ่งเฉยเลย บาสเตียนไม่มาเหรอวันนี้อย่าบอกนะ นี่ไง บาสเตียนน้อง นะบวกเท่าเดิมเอาบวกมากกว่าเดิมนิดนึงครับ อาวุธมืดบวก61คลิกเล่นเมื่อบ่ายไปทีนึง ถือว่าเติบโตนะเติบโต10,000ก็ถือว่าเติบโตป่ะวะ เฮียมึงหมิ่นกูเกิน ไอตัวค้อนไปไหนแล้ววะเมื่อกี้ยังเห็นเนี่ยแต่ข้อเสียคืออย่างเดียวคือตัวมัน skill หลบง่ายครับแต่ถ้าโดนคือตายพูดงี้ดีกว่าเห็นโพสต์ขายไอเนี่ยบาสเตียนกูมาแล้วไอ้เหี้ย ถ้าจะเอาสูสีจริงๆก็คงมีบาสเตียนแหละ เรฟอส ตุ่ม <laughs> ขออนุญาตนะเลฟอสขออนุญาตนะครับ
敵の一人を完全に脱落させたぞ。敵の一人を完全に。見事な勝利じゃ。
จับคู่ไม่เจอละเพราะว่าเราอยู่แรงสูง เฮ้ยกดไม่เจอก็เหงาเหมือนกันนะ เดี๋ยวมันจะจับ top 10มาเจอกันบาสเตียนกูขึ้นมาแล้วตึงๆไว้บาสเตียนน้องผมว่าผมเจอบาสเตียน โอ้โหไอ้เฮีย เอามึงก่อนเลยละกันมึงเก่งเหรอ โอ้ย สัตว์เออแม่งไฟผมมา2ตัวไงนี่ไง กูบอกแล้ว เจอกายกูเข้าไป 99เหรอ4,200,000เหรอเพื่อน โอ้ย โอเค
よし、敵の一人を完全に脱落させたぞ。よし、敵の一人を完全に脱落させたぞ。味方の一人が脱落して死亡だ。見事な勝利じゃ。
ไม่ได้ตึงไอ้เหี้ย เจอมังกรไฟ <laughs> ที่เด็ดมังกรไฟ มอนสเตอร์เอ็กกับเลฟอร์ส เอาหูยเฮียแรงชิบหาย
これからじゃ。
โอเคได้อยู่ได้อยู่อย่างนี้ได้อยู่ เอ้ารีบไปไหนอะ
敵、最後まで諦めるな。よし、敵の一人を完全に脱落させたぞ。
เอ้าหูโดน skill ไปปลายสัตว์เอ้ย ไม่ไหวหรอกเพื่อนสู้ยาก
して死亡たわい。
ออซซี่พลังเท่าไหร่วะผมยังไม่เห็นพลังออซซี่เลยเนี่ยโอเค
味方の一人が
น่าจะประมาณล้านกลางปะ อุ้ย2 ล้านเลยเหรอ เฮียตึงเหมือนกันนะ เอ้าอุ้ย เปลี่ยนชื่อแล้วด้วย นี่คือตัวเอ็ดวินนะอันนี้คือตัวเอ็ดวิน โอ้โหไม่เห็นลูกไฟไอสัตว์
味方の一人が脱落して死亡たわい。よし、敵の一人を完全に脱落させたぞ。
โอเค
完全に脱落させたぞ。
見事な勝利じゃ。
บาสเตียกูไม่น่าจะแพ้นะ ตามหลักแล้วอะนอกจากว่าทีมใจเหี้ย อารมณ์แบบไม่มีตัว support เลยอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห ตึงจัด โอเค พี่จัดให้น้องพี่จัดให้ ตุ้มตายสอง ไว้ตายหนึ่ง
まだ2つも残っとるではないか。味方の一人が脱落してしもうたわい。
โอเค
完全に
เบตง
見事な勝利じゃ。
ถ้าวันอังคารยังเป็นอย่างนี้อยู่สนุกเพราะว่าระดับหัวหัวจะเจอกันหมด โอ้โหเฮ้ย ใครอะเชีย3.8 ล้าน กูเอามึงก่อนเลย เอาเชียกดผิดคุย โอเค โคตรตึง ตึงจัดเอากูอยู่กับบาสเตียนกูเพิ่งเห็น เฮียมีมึงนี่หว่าน้อง มีมึงทุกอย่างคือง่ายปะวะ สวย บาสเตียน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 
味方の一人が脱落してしもうたわい。よし、敵の一人を完
<laughs>
よし、敵の一人を完全に脱落させたぞ。敵の一人を完全に脱落。
บอกแล้ว
見事な勝利じゃ。
แต่แม่งเซ็งว่ะมันเซ็งตรงแบบว่าเอามังกรแบบสู้กันอะ อีกแล้วเหรอ แต่มันก็ต้องอย่างเงี้ยแหละวะไอ้เหี้ย
の大乱闘を始めろ。
ถูกปะวะมันก็ต้องอย่างเงี้ยแหละ นี่ไง สวย มาดิ มาดิครับ
敵の一人を完全に脱落させたぞ。
แน่ อุ้ย เออสวยบาเตียนจัดบาเตียนจัดให้แค่นั้นแหละ
見事な勝利じゃ。
1 2ลังสิตเมื่อกี้ลังสิตหรือเลฟอสนะอ๋อ มันเอา top 10มาเจอกันเลยเว้ยคนดูเมื่อกี้ บาเตียนเล่นดีอยู่แล้วครับบาเตียนอะผมรู้อยู่แล้วไม่รู้ว่าน้องหรือเพื่อนน่าจะน้องแหละแต่พอมันตีบวกปุ๊บอะ จาก50 50หรือที่มันแพ้กูอะกลายเป็น70 30 80 20ก็คือหมายถึงว่ามันชนะผมอะไรอย่างเงี้ย เพราะ step มันดีไง มันเล่นพิวๆเล่นหลบดีๆก็จบ ตุ้ม โอ้โหเฮียมันส่งลูกไฟมาพร้อมไหมนี่
とるではないか。勝負はこれからじゃ。
โอ้โหกดไม่ทันในสัตว์โอ้โหเสียดายฟรี2ชีวิตอันนี้ผมฟรี2ชีวิตนะคนดู
敵の一人を完全に脱落させたぞ。
เอ้า คุยเอ้ยไม่น่าแพ้ว่ะตานี้ เออนั่นแหละ นั่นแหละคือถ้าผมไม่พลาดมันชนะอยู่แล้ว skill เพราะว่าลืมไปว่าพวกนี้มันก็แรงชิบหายถอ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 ย มาเด นี่ไง ไม่ดูไง ไม่หัดดูไงไม่หัดดูไง ไม่รอดหรอกมึงไม่รอดหรอก เมื่อกี้มันแรงเพราะสัตว์เลี้ยง นี่ ตึงจ้า โอ้โหกดแล้วตามไม่ทันได้ไงวะ ผมกดแล้วนะอันนี้คือผมกดแบบยิกยิกยิกเลยนะแต่มันไม่ทัน
見事な勝利じゃ。
เฮีย กูโดนดิตาเนี้ยเลฟอส
これより
กูรู้มึงไหวเลฟอส
大乱闘を始めるぞ。
เดี๋ยวกูเอาให้เดี๋ยวกูเอาให้เลฟอร์ส กูจัดให้ เย็ดเย็ดเย็ด ไปตึงแล้วไง นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะเดี๋ยวเอาให้เลยฟอร์ด
敵の一人を完全に脱落させたぞ。
ขอญาตเลยละกัน
敵の一人を完全に脱落。見事な勝利じゃ。
เฮ้ยบาสเตียนแพ้หรอ บาสเตียนไปโดนใครวะเจียงของเจียงก็ไม่ได้ทำของนะครับเจียง ยังไม่ได้เคลื่อนไหวครับตอนนี้ เอาเฮียลืม อ้าวไอเจียงบักไอเจียงอยู่ไหน เจียงอยู่ไหน ผมหาเจียงอ๋อเจอแล้ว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 
味方の一人が脱落してしもうたわい。よし、敵の一人を完全に脱落させたぞ。敵の一人を完全に脱落。見事な勝利じゃ。
โอ้โห ตึงๆเฮ้ยใบขวัญ เอาหน่อยแต่ไม่น่าใช่โอ๊ตน่าจะเป็นคนแข่งโอ๊ตน่าจะอยู่ที่งาน สวยว่ะ ไม่ไหวจริงๆ
味方の一人が脱落してしもうたわい。敵の一人を完全に脱落させたぞ。よし、敵の一人を完全に脱落。見事な勝利じゃ。